ว่าดังป๊อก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 เด็
นี่
เออแม่นแต่ว่ามือแม่
โอเค
คือบ่ถือ
อ้าวไข่ลวก
สุดยอดสุดยอดแซ่บ
อ่าแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่เป็นหลาย
มีกระเทียมด้วย อันนี้ยางมะตูมอืมครับตอนนี้มาร้านลุงเกียรตินะ ไข่ปิ้ง แห่งอยุธยาครับ เป็นเจ้าแรกๆในอยุธยาครับ ปกติเราจะขายในวคนะก็คือราชภัฏอยุธยา จะไปขายที่ตลาด ซึ่งจะเปิดเสาร์อาทิตย์ตอนนี้เปิดแล้วนะ วันนี้วันที่เมื่อนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยลุงหกเนาะมันวันนี้วันที่ 6 มิถุนายน 2563 นะครับ ที่จริงแล้วก็คือตลาดในราชภัฏอะเปิดแล้วนะ ก็คือลุงจะไปขายอาทิตย์หน้านะ แต่คือวันเนี้ยยังขายที่นี่อยู่นะเสาร์อาทิตย์ จันทร์ถึงศุกร์ลุงก็จะขายอยู่ที่ใต้สะพานปรีดีเหมือนเดิมจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์จะไปขายในราชภัฏแล้วนะ อยุธยาครับก็ไปตามกันได้นะ ท่านที่มาชิมบ่อยๆนะครับนะจะติดใจนะครับ ก็คือไข่ปิ้งลุงเกียรตินะหรือเรียกตาเกียรติก็ได้นะครับ น้ำจิ้มแจ่วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสั่งเหมือนกันครับ ผมจะสั่งเป็นแบบสามสหายครับ คือมีไข่ลวก ตานียางมะตูมนะ วันนี้จะเอาจะเอาสามสามลูกนะยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวจะมาชิมกันครับ
นะ
ผู้ชายไกลไกลหรอกไกลไปได้หรอก
เนี่ยไข่ปิ้งลุงเกียรตินะครับก้นขอนแก่นนะครับ เนี่ย
ไม่ไกลไปได้หรอก
คือ จะเปิดราชภัฏตลาดราชภัฏจะเปิด เปิดแล้วแมันปะครับ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิด
อ๋อราชภัฏตลาดราชภัฏเปิดแล้วนะครับ ลุงเกียรติก็จะไปขายในราชภัฏอาทิตย์หน้า
แต่ธรรมดากับมาขายดีเขาจากที่สุขมาขายดี
อ๋อ แต่ที่สุดท้ายนี่
เออแล้วที่สุขขายดีเขาแต่อาทิตย์หน้าก็ดี
เสาร์อาทิตย์
อาทิตย์อาทิตย์พุ่น
อ๋อเสาร์อาทิตย์ก็จะเข้าไปในราชภัฏนะครับ
เออธรรมดาก็อยู่นี่
อ๋ออ่าโอเคครับ ก็คือว่าตอนนี้ตลาดราชภัฏเปิดแล้ว ลุงเกียรติก็จะไปขายเสาร์อาทิตย์
สั่งแถมผมเรือบลอ
ที่ ราชภัฏอยุธยานะครับ แต่ช่วงจันทร์ถึงศุกร์จะยังขายที่นี่อยู่นะครับ ใต้สะพานปรีดี เอากินอะไรต้น
ครับมีเลเวลไหนนะครับ
มีหลายอย่างอยู่แต่มีแต่นี่มีลวก
บูสเลเวลสินะ เอาอัน อันพ่อเพิ่มเพิ่มใหม่จากสองนะครับ
เอาไหนว่าจะเอาสามสหาย
สอง
เออ ใครสามสหายแม่เออลืมข่าว
ให้สามหาย
สามสหาย
สามสหาย
เออมีลวกมีแต่นี่มีตุ่มเนาะ
ครับผม
อ่า ลวกตานีแล้วก็อะไรนะลุง
ตูมตูม
มาตูม
นี่ตูมนี่ตูม
เอามาตูมโอ้ยจะเปิดเร็วแท้อันนี้ยางมะตูม
เปล่า
เอาเอาอันนี้ยางมะตูมครับ วันนี้ไข่สามสหายนะครับ
สามสหาย อันเขาเรียกว่านะ อันสร้างเรียนๆซื้อก็มีวะเนี่ยนะ
หลวกไปใส่บนน้องเนี่ยนี่ก็ตุ่มๆแต่น้องบัดนี้น้องเนาะเอา
ผม
นะ
เว้าเล่าน้ำเด้เนี่ย
โอ้ย
คนอีสานคือกัน
เอาเอาหน่อยหนึ่งนะเอาหน่อยหนึ่งจะเป็นตาดีน้อยแต่ว่า
ครับ อันนี้แล้วไหนก่อนจังสอง
ตานี
ตอนนี้ตอนนี้หนึ่ง
ตานี้ห้องเพิ่ม
หาลวกเด้อบัดนี้
เอาลวกเอาลวกบันนี้ลวก เหลือลวกบันนี้
วัดคอซื้อกันรู้เจอเป็นจังไงว่าดังป๊อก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 เด็
นี่
เออแม่นแต่ว่ามือแม่
โอเค
คือบ่ถือเลข
เอาไข่ลวก
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ครับสาม
อ่า
ลวกหน่อยหนึ่ง
สหาย
อ่า ลวกเนี่ยครับเอา
อ้าว
ออกออกมา
20 บาท
สิบบาท
จ่ายไป ใส่หน่อยก่อน
ยัง
คือมาใส่หยังว้าย
เดี๋ยวจะพาผมจะไปใจด้วยเดี๋ยวว่าที่อัน
เออ
เดี๋ยวว่าขึ้นบ่มีรสชาติอีกแล้วจิ
จะว่าว่าโอ้ยไข่ปิ้งยังไงจะว่าอีกละ
อืม นี่นี่มีกระเทียมน้ำนี่
ไปนี่แบบเนี้ยพ่อ
เรื่องเรื่องนี้ครับ
อ่า
โอ้ย
อึ๊บโอ้ยสุดยอด
อ่า
กินกับน้ำพริกนี่จะเขาเศร้าใช่ไหม
มีคนมาถามหอดเบอร์ลุงเลยโทรมาถามว่าอยู่ใสมั้ง
มีคนถามไม่ติดครับ
ถามอยู่
คือว่าบอกคนไปนะ
บ่มีเบอร์เนาะ
เอาเบอร์มันยังในเพจว่าพี่เตี๋ยคนมันนั่นเอาเอาตรงไหนน้อยนึงเนาะบ่นั่นบ่ดอกไม้บ่ก็แล้วนี่
ครับ เอาฟังบ่ฮู้เรื่องเว้าเล่า
เขาอีสานเขาดิ
เอานั่นดิ
เออ
เอา
เที่ยวมาเหรอ
อืมครับปึ๊บ
แซ่บ
อ่าแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่เป็นไร
ปึ๊บ
อึ๊บสวัสดีอ่าโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวละแค่นี้ละ
เอา
อืมนี่กระตุกน้อยเหรอเอาเหลาได้อยู่ดอกมันกับตูมหลายดอกกับตูมพ่อเหนียวหน่อยนึง
อย่างมัด อ่า
พ่อไม่ได้ดูวงการใส่ใส่ประสบการณ์ครับในการเพาะนี่
กึ๊บ
นี
โอ้
่
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
มันแม่แต่ลีลาเหรอน้ำมันตุ่มบ่ครับ
เอาล่ะเอาเกิดมาเนาะนี่นี่เหนียวเหนียว
ไหนเบิด
อันนี้ด้วยนี่แก้ด้วยหนึ่งละนะผสมกับชุกกระตุ่มสุกกระตุ่มหน่อยหนึ่งสุกกระตุ่มหน่อยหนึ่งโอ้ยฮ้อนพี่น้องพี่ฮ้อนแท้
ใส่
อะลงได้ป่ะ
วันนี้ชุดหนึ่ง
เอาเข้าบ้านป่ะไม่มีแก้วฮะ
ยำปู
เข้าบ้านไม่มีแก้ว
กลับบ้านค่ะ
เข้าบ้านเลย
เอาไข่ลวกสามใบไม่ต้อง
ไม่ต้องปอกหรอกครับ
ไม่ต้องบอก
ครับคนอีสานบ่ครับเนี่ย
จ้า
มาจากไหนครับ
อยู่แถวเขาขมเหลาจ้ะอยู่ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
อ๋อค้าขายอยู่
ครับอ่า คือน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยคือรสเด็ดนะครับเนี่ย
นี่คือมันต้องต้องใส่น้ำจิ้มด้วย
มีกระเทียมไหมนะน่ะ
มีกระเทียมพร้อมเตี๋ยอันนี้กระเทียมใส่พร้อม
เออกระเทียมกับมี่
ปั๊บ
อืม
นี่เห็นไหมต้องใส่เยอะๆแจ่วไข่เนาะนี่ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวครับเนี่ยฝาสีชมพูบ่แม่นเนี่ย
โอ้ย เยอะหลายอ่า อ่า อืม
ปึ๊บฝาสีชมพูน่ะบ่แม่นฝาสีชมพูน้ำปลาปึ๊บใส่นี่ครับ
อ่า
อันนี้ อันนี้พริกพริกไทย
อ่า มีข้าวเหนียวปิ้งเผือกกับกล้วยป่ะลุง
จ้ะ
อืม นี่เมื่อกี้ใส่ไปเยอะ <laughs> ใส่แจวไปเยอะข้าวเหนียวปิ้งก็มีนะข้าวเหนียวปิ้งก็จะมีไส้กล้วยไส้เผือกอันนี้ผมก็ชอบกินนะ
สายใจ
แต่วันนี้จัดนี้ก่อนครับ
ใส่น้อยใส่อันนี้ใส่น้อย
อันนี้ใส่น้อยใส่เยอะก็เผ็ด <laughs> นะนี่นะ
เผ็ดเผ็ดคือเผ็ดมันไม่ได้เผ็ดโดดนะมันเผ็ดกลมกล่อมเลย
เหรอ
คือมันเผ็ดแต่มันไม่ได้แบบ เป็นพริกที่แบบเผ็ดแล้วมันมันนั่นนะ
อืม
โอ้ยดูลูกลูกนั้นมันไม่เข้าเลยนะสาวจะหายลูกอีกลูกหนึ่งซองหมดเลยเนี่ยสวยงาม
คนคนคนนะครับนี่ คนให้เข้ากันครับ ยกแก้แบบดื่มเลยได้ไหม
ยกรถเออมันต้องเยอะที่เท้า
<laughs>
กดกึ๊บเข้าไปอะเอาลูกที่มันเป็นเลยนี่ก่อนมันติดคอนะ
อืม อืมนี่ใหญ่ๆคำใหญ่ๆครับ อืม
อร่อยนะ
อืม
อร่อยนะ
มันเป็นเหมือนเป็นน้ำนะดื่มได้เลยเนี่ย อืม มีกระเทียมด้วย อันนี้
กดด้วยครับ
ยางมะตูม อืม
อยากอีกแล้วอะ
กินมาแล้วหกฟองไป
โอ้มันจะไม่ไหวมันหนักเลย
อืม
หนักไม่กลัว
อืม อืม
คือเมื่อกี้ผมใส่พริกเยอะไป จะยกซดนี้ไม่ไหว
อืม
แต่อร่อยอะพริกกับแกอร่อย
ไปได้ครับ เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมนะก็คือว่าลุงจะไปขาย ลุงจะไปขายที่ราชภัฏเสาร์อาทิตย์เพราะว่าเปิดแล้วจันทร์ถึงศุกร์จะขายที่ใต้สะพานปรีดีตรงนี้อะ
ขายที่นี่ที่เดิม
ที่เดิมจันทร์ถึงศุกร์
จันทร์จันทร์ศุกร์ที่ปีไอที่
ที่นี่
ที่นี่เสาร์อาทิตย์ที่ราช
เสาร์อาทิตย์ที่ราชภัฏวควคนี่ไส้เผือก ชิ้นละห้าบาทนะอันนี้ อร่อย อืม
หายแล้วนะ
หาเถอะอืมโอเคครับนะแนะนำนะครับ คือเป็น เป็นไข่ปิ้งที่เจ้าแรกๆอ่ะในอยุธยานะ จะมีชื่อเสียงนะเขาจะตามหากันนะ เด็กราชภัฏโดยเฉพาะเด็กวคนะลองมาชิมดูนะครับ ตามที่บอกเวลาไว้นะครับ ว่าจะมาขายตรงไหนนะ นั่งทานเสร็จแล้วนะครับ ก็ ดูบรรยากาศนะ คนมาเรื่อยๆเลยนะ
มาเยอะแยะเออมาเรื่อยๆ
ร้านรวมมาเรื่อยๆเนี่ยเนี่ย มีคนมาเรื่อยๆเลยครับเนี่ย
นะมาเยอะเลย
อันนี้สั่งให้ลูกค้าหรือว่าสั่งทานเองครับเนี่ย
ทานเองครับ
เอาสั่งเองเหรอครับ อ๋ออ่า
เดี๋ยวไปกินให้ลูกค้าดูนะลง
ก็มีเหมือนกันนะที่เขาซื้อไปแถวๆโลเอ่อโลตัสอ่ะ
ครับ
พอที่ขับโลตัสก็มีนะเขาก็ซื้อไปเหมือนกันว่าเขาก็มาซื้อ
อืม ลุงไข่ดิบจังสิก็กินได้ติ
ก็แล้วแต่คนเหรอครับ
โอ
แต่มั้นแตกมัน
สั่งไข่ดิบก็ได้นะ
ฮะ
สั่งไข่ดิบก็ได้
คือไข่อะไรก็ได้ของลุงเกียรติเลยหมดเลย
นี่นี่ใครยกเลย
ขนาดไข่ดิบยังหวานกว่าทุกเจ้า
โอ้อวยไส้แตกเลยนะเนี่ย
อะไรเพจไว้ไส้แตกเนี่ยล้วงไข่พิเศษอะไข่อะไร
เออ
เอออันนี้เนี่ย
ยังเลย
ไข่สามหน่วย แล้วก็อันนี้อันนึงใบหนึงอันนึง แล้วผมจะเอาอีกอันนึงเป็นสามสิบบาทว้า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 เอามาวันหนาไว้ให้ผมวันนี้จะเอาเงินก่อนสามสิบบาท
เออเอาเดี๋ยวครับผมเอาไปใช้ชีวิตครับ
ครับ
อืม
ว่าเดี๋ยวผมกินเลยผมท่านได้ใช้งานหรอกเนี่ยครับ
คนอีสานเด้อคนอีสานใจดีเด้อมาเด้อ
เอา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 
อิหยังลุง
เอาให้เอากินกินกินไปสิ
ไข่แล้วเดี๋ยวโอ๊ยว่าที่บ่เอาดอก
โอ้ยลุงเนี่ยแหม
แต่ว่าผู้ใหญ่ให้ยังว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้อะไรแล้วไม่รับมันจะดู
มา
เออมันจะดู
ดูไม่สุภาพ
บอกมาแล้วบอกบอกมาแล้ว
อ่า
อ้าวคือมาถึงหัววันหนึ่ง